อยากจะขอโทษที่ทำร้าย ที่ทำให้เธอต้องเจ็บช้ำ อยากจะขอโทษที่ผิดซ้ำๆ อยากให้รู้อยู่ว่าฉันนั้นก็เสียใจ
ได้ยินได้ฟังกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงและมิวสิกวิดีโอเพลงอารมณ์น้อยใจของหนุ่มโตโน่เดอะสตาร์ไม่เคยมีใครมารัก จากละครเวทีสุดเข้มข้นหงส์เหนือมังกร The Musical ที่กลายเป็นเพลงฮิตโดนใจใครหลายๆคนไปแล้ว และในเวอร์ชันป๊อปร็อกนี้หนุ่มโตโน่เขาร้องในสไตล์ที่เป็นตัวเองที่สุดค่ะ
เกิดมาไม่เคยมีใครมารัก ก็เลยไม่รู้วิธีจะรักไม่เคยรู้จัก เฝ้ารอให้ใครสักคนมารัก เฝ้ารอให้ใครสักคนมาสอนรักแท้ให้ใจ วันเวลาที่ล่วงเลยมา แค่ขอสักคนเข้าใจ เธอจะรู้บ้างไหม คนนั้นที่ใจฉันขอคือเธอ
แต่ถ้าแฟนๆ อยากฟังกันแบบสดๆ ก็ต้องในเวอร์ชั่นละครเวทีหงส์เหนือมังกร The Musical ที่หนุ่มโตโน่เขาสวมบทบาทตี๋เล็ก ที่รับรองว่าไพเราะไม่แพ้กันเลย
ละครเวทีเนี่ยผมร้องเป็นแบบตีเล็ก คิดแบบตีเล็ก ร้องตามเหตุการณ์ในตอนนั้นที่ตีเล็กเจอ
เกิดมาไม่เคยมีใครมารัก ก็เลยไม่รู้วิธีจะรักไม่เคยรู้จัก
ว่าทำผิดเลยนักหนาฟ้าถึงไม่เคยรักอัวเลย
เกิดมาไม่เคยมีใครมารัก เกิดมาไม่เคยมีใครมารู้ฉันเหงาเพียงใด
เป็นอารมณ์ของ ของคนที่ชีวิตมัน มันไม่มีค่าครับ อืม รู้สึกว่า เกิดมาเป็นตัวปัญหาหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ แล้วก็ชอบสร้างความวุ่นวายมาตลอด แล้วก็มาลงมือทำร้ายคนที่ตัวเองรักอีก มันร้องขึ้นมาจากการที่โดน โดนคุณพ่อหักหน้าในงานเลี้ยงฉลอง แล้วไประบายอารมณ์ด้วยการไป ไปที่บาร์ ไปเที่ยวบาร์ ก็คือไปหาแฟนที่อยู่ที่บาร์ที่เป็นผู้หญิงขายตัวอยู่ที่นั่น แล้วพอไปเจอแล้ว เอ่อ รู้ว่าผู้หญิงเนี่ย ไปกับผู้ชายคนอื่นมา เป็นผู้ชายที่เราเกลียด ก็เลยทำร้ายผู้หญิง
อัวบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้ออกไป แล้วออกไปทำไมอีก หรือชอบมันใช่ไหม ใช่ไหม
เป็นกะหรี่ไม่ให้ออกไปกับแขกแล้วจะเอาอะไรกิน
แล้วพอทำลงไปแล้วค่อยมีสติกลับขึ้นมาได้ว่า เอ่อเขาไม่ได้ทำอะไรผิด อะไรเงี้ยครับแล้วรู้สึกเสียใจแล้วร้องออกมา
อยากจะขอโทษที่ทำร้าย ที่ทำให้เธอต้องเจ็บช้ำ อยากจะขอโทษที่ผิดซ้ำๆ อยากให้รู้อยู่ว่าฉันนั้นก็เสียใจ
เรียกว่าตอนนี้ก็ผ่านไปหลายรอบการแสดง หนุ่มโตโน่ก็ติดใจกับการเล่นละครเวทีซะแล้วล่ะค่ะ
การแสดงละครเวทีเนี่ยความสนุกอย่างหนึ่งสำหรับผมนะครับคือความไม่เหมือนเดิม คือหมายความว่ามันไม่จำเป็นว่า ถึงท่อนนี้แล้วเนี่ยเป็นท่อนที่เราจะเศร้าที่สุดหรืออะไรคือ ในการแสดงแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันแต่ว่าระดับ มันอาจจะเท่าๆกันหมายความว่าต้องรักษาความเสถียรอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เรื่องของความรู้สึกว่า จะร้องไห้หรือไม่ร้องไห้หรือว่า จะรู้สึก โกรธหรือยังมีความหยิ่งทะนงอยู่ในตัวเองอะไรเงี้ย มันจะเป็นไปตามธรรมชาติในการเล่นตอนนั้นๆสำหรับผมนะครับ
เกิดมาไม่เคยมีใครมารัก ก็เลยไม่รู้วิธีจะรักไม่เคยรู้จัก เกิดมาไม่เคยมีใครมารัก เกิดมาไม่เคยมีใครมารู้ฉันเหงาเพียงใด
แฟนๆ จะได้เห็นทุกลีลาของหนุ่มโตโน่ทั้งบู๊แอคชั่น เศร้าเสียใจ รวมไปถึงฉากวิวๆ อย่างเลิฟซีนในละครเวทีหงส์เหนือมังกร The Musical ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ต้องรีบๆ กันหน่อยแล้วล่ะค่ะ